สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเปิดกล่องอวดไพ่กันค่ะทุกคน เย้ มาดูกันนะคะว่าไพ่อะไรที่มานะคะ แพ็กกิ้งมาดีมากเลยนะคะ ไพ่มีชื่อว่าเจตจำนงนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดกันค่ะ โห แค่กล่องนะคะทุกคนก็สวยตรงปกไม่จกตาเลย เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นสวยมากเลยนะทุกคน กล่องแข็งแรงมากเลยนะคะนี่ เป็นกล่องฝาครอบนะคะ เจตจำนง โอ้ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ชุดเจตจำนงนะคะ มีทั้งหมด 82 ใบค่ะขอไพ่ไม่มีอะไรนะคะ ขอไพ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีขาวธรรมดานะคะ จะรวมภายใน 82 ใบนี้จะรวมไพ่พิเศษ 4 ใบนะคะ ทุกคน มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่สวยงามมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวทิปจะไม่อธิบายอะไรนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเอาเร็วดีกว่านะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นไพ่ก็เอามาโชว์ไพ่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังไพ่จะเป็นแบบนี้ คือกระดาษจะเงาๆนะคะ The Chariot Strength สวยมากเลยค่ะ Hermit โอ้ Tower สวยขนาด Tower อันนี้สวยมากเลยนะคะ <laughs> The Sun เอาไปเลยค่ะ ใครอยากรวย เอาไปเลย <laughs> 4 เหรียญ <laughs> 6 เหรียญ อันนี้7เหรียญ ขยันมากยิ่งได้มาก พร้อมเก็บเกี่ยวหรือยัง นี่ 8 เหรียญ โอ้ 9 เหรียญสวยมากค่ะทุกคน โอ้ เอาไปเลยค่ะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้ขอให้ได้10เหรียญกันทุกคนนะคะ สวยมากเลย ไพ่จริงๆอ่ะสีเขาสวยมากเลยนะคะทุกคน ไพ่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองปรับสีให้ใหม่ดูแล้วกันนะคะ 1ถ้วย โอ้สวยมากเลย อ่ะ ใครมาดูขอให้สมหวังนะคะ <laughs> Two of Cups 6ถ้วยก็น่ารัก 7ถ้วย 8ถ้วย 9ถ้วย นั่งรอสบายๆ เอาไปเลยค่ะ 9ถ้วย <laughs> และนี่10ถ้วย ใครมาดูคลิปนี้ขอให้ได้10ถ้วยไปเลยนะคะ 10เหรียญ10ถ้วยนะคะ โอ้ เท่มาก <laughs> King of Cups นะคะ สวยมากเลยนี่ สองดาบ ขนาดสองดาบยังสวยเลยเห็นไหมคะเนี่ย <laughs> สามดาบสวยมากเลยเนี่ย <laughs> เอาไหมคะเพื่อนๆ สามดาบเอาไหม <laughs> ใครเอาสามดาบก็ไปนอนพักซะก่อนนะคะ นี่เอาสี่ดาบไปด้วย <laughs> นอนพักซะเลย เหนื่อยนักก็พักก่อน <laughs> อุ้ยกล้ามกล้าม <laughs> คือเนื้องานอ่ะจริงๆอ่ะสวยมากค่ะทุกคนภาพเป็นภาพที่สวยมากเลยนะคะ นี่เป็นไงล่ะสวยไหม นะใครที่เจอเรื่องราวร้ายๆเอาไปเลยค่ะ10ดาบ กระแทกไปอีกที <laughs> เอาไปเลย10ดาบนะคะแล้วก็จบซะนะคะเรื่องราวร้ายๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะ <laughs> พร้อมจบไหม <laughs> เรื่องร้ายๆ <laughs> พลังงานธาตุไฟ3ไม้เท้า เอาไปเลยค่ะ4ไม้เท้า เฉลิมฉลอง แต่งงาน เอามาเรียกน้ำย่อยเพื่อนๆถ้าเกิดใครที่แบบว่า ทำคลิปนะคะใครที่แบบอ่านไพ่ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยต้องรีบกันหน่อยนะคะเพราะว่า ไพ่เพจเขาทำ แค่30สำรับเท่านั้นนะคะ เขากลัวขายดี <laughs> บอกว่าเอาไว้ให้เป็นอะไรที่แบบหายากๆว่างั้นนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะคะทุกคน โอ้ เป็นชาวเดอะแบกแต่ย่านอะไรดูกล้ามซะก่อนนี่ <laughs> เอ้ยนะคะอย่างเท่ <laughs> อย่างคือแบบไม่รู้จะบอกว่าไงดีคือไพ่สวยมาก บอกได้คำเดียวว่าสวยสวยนะคะ นี่ไพ่พิเศษนะคะไพ่พิเศษก็จะมี4ใบ นี่นะคะ บ่งบอกถึงให้รู้เลย <laughs> ให้รู้กันไปเลยนี่ชอบมากนะคะ2ใบนี้ชอบที่สุดและชอบใบนี้มากที่สุดเลยนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆก็ไม่รู้ใครไปชอบทันก็ทันนะคะเพราะว่ามีแค่30สำรับนะคะ โอเคนะคะ หมอทิพย์ก็มาอวดไพ่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะไพ่เจตจำนงนะคะมีทั้งหมด82ใบ4ใบก็จะเป็นไพ่พิเศษนั่นเองนะคะ โอเคลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะแล้วก็ใครที่มาดูคลิปนี้ขอให้ได้รับพลังงานดีๆที่เป็นความของไพ่ดีๆทั้งหมดในคลิปนี้นะคะในไพ่สำหรับนี้เอาไปหมดเลยนะคะไปเลยนะคะยกให้หมดเลยสิ่งที่ดีๆ ร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกคนมีความสุขกันทุกคนนะคะบ๊ายบายไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ เร็วๆนะคะสู้ๆนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันค่ะ